วันอันนี้ชื่อตะภาพ เป็นพี่น้องกันตะภาพมาหาพี่เลยตะภาพมานี่ ชีวิตตะวันเกิดมาอนุไปรับรางวัลก่อน
เอารางวัลแล้วรีบโย
ไปรับรางวัลจากพี่สาวก่อนไป ขอบคุณครับด้วยไปขอบคุณครับสวยๆมองหน้าคนดูแล้วยิ้มมันหวานขึ้นลูก
เฮ้ย
ขอบคุณครับ ยิ้มมันหวานยิ้มหวาน ขอบคุณครับขอเวลาสักครู่นะครับมากลับขอบคุณยัง เป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายที่สุดเลย มานี่ ชีวิตตะวันเกิดมา แม่วันนา ก็คอยดูแลตะวัน พ่อของตะวันนั้นเป็นโจรชื่อพ่อหน้าสิงห์ แต่ว่าพ่อมีเมียสองคน และ ตะวันมีน้องชายที่ต่างแม่ก็คือเจ้าเสือและก็ตะภาพนี่แหละที่อยู่ด้วยกันตลอดตะภาพหิวข้าวยังเนี่ย ไม่ดีมาก ทุกวันนี้แม่สั่งห้ามตะวันไม่ให้ออกรอดเฮ้ยอะไร อะไรตะภาพมีอะไรลูก มันชื่อไอ้เสือไอ้เสือ
เรียกกูเล่นไม่ถูกเลย
แม่สั่งห้ามให้ตะวันออกปล้นตะวันเชื่อคำสั่งของแม่แต่พ่อกับอ้าว
เฮ้ย พี่ไอ้ตะวัน
เสือ โอ้โหนี่ จะนับถือหรือเปล่าเนี่ยเรียกทั้งพี่ทั้งไอ้ปนกันเลย
กูไม่จำเป็นต้องนับถือมึงเว้ย มองหน้าไว้เว้ย อะไรนะ
คืออะไรนะ
เฮ้ย
ไอเคนะพ่อมันลูกแชมป์ชื่อแชมป์
ไม่ใช่ลูกมึง
แชมป์ชื่อแชมป์
เชนพ่อ
แชมป์
โนนเชนยังฉากอยู่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เสือ มีอะไรมาหาพี่นะฮะ
ไอพี่ตะวัน วันนี้ที่มาหาเนี่ย กูไม่ยอมแล้วเว้ยวันเนี้ย
ไม่ยอมเรื่องอะไร
อ้าว มึงเนี่ยนะ นั่งกระบัดนอนกระบิดหลังติดเสือข้าวแดกไม่เหลืองานการไม่ทำเราเป็นอาชีพโจรแต่มึงเนี่ยไม่เคยที่จะออกปล้นเลย
เสือ ถึงพี่ไม่ได้ออกปล้นแต่งานในซ่องโจรพี่ก็ทำไม่เคยหยุด นี่อีกอย่างหนึ่งที่พี่ไม่ออกปล้นเพราะไม่เชื่อคำสั่งสอนของแม่ พี่ไม่อยากออกปล้นคนอื่นมันเป็นบาป
เฮ้ย เราเป็นอาชีพที่มึงกลัวบาปเหรอวะ ไม่รู้ละยังไงก็แล้วแต่วันนี้ มึงต้องออกปล้นพี่ไอตะวัน
พี่ขอพูดคำขาดเหมือนกันเจ้ามาหาพี่ทุกวัน มันเขาไม่ปล้นพี่ก็ไม่เคยออกปล้นคำเดิมเลยพี่ไม่ไป ไปไหม ไม่ไปสิ ไม่ไปเราไม่ไป
ไอ้นี่ยักหน้าส่ง
บอกไม่ไป
ไปไหมมึงอะ
ไม่ไป ออกไปไหนก็ไปเลย ไปหาพ่อมึง
ไม่เกี่ยวกับลูกเลยไอ้ของมึง
เออ
เอาอย่างนี้ดีกว่าไอพี่ตะวัน มึงยืนยันคำเดิมใช่ไหม
เสือ
ว่าวันนี้มึงจะไม่ออกปล้น
พี่ขอร้องอยู่กับพี่ได้ไหม
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ กูจะฟ้องพ่อและมึง
เสือ
ต้องเจอดีแน่
อย่าให้มีเรื่องมีราวกันนะเสือไม่เอานะ
พ่อ พ่อ
เสือ
พ่อ
พี่ขอร้อง
พ่อ
เสือ
พ่อ
ไอ้เสือ
พ่อ
มีอะไร
ฉันบอกเลยนะตอนนี้ฉันไม่ยอมแล้วนะพ่อ ทุกคนเนี่ยออกปล้นกันหมด แต่ไอ้ตะวันไม่ออกปล้น และแบบนี้มันเป็นลูกแกมันไม่ออกปล้นมันกินแรงชาวบ้านครับเด้
เดี๋ยวพ่อจัดการเอง
ยังไงล่ะพ่อ
ฮะ
อะไรนะ เจ๊ดอก บอกเจ๊ดอก
พูดให้ดีพูดให้ดี แล้วร้องไห้กูจะทุบให้ อยู่เฉยๆ
พ่อมันจะร้องไห้แล้ว
มึงอย่าเบะด้วยนะ
พ่อ
ถ้าเบะได้กูทุบให้
มันเริ่มเบรก
แข็งกันเป็นสไปเดอร์แมน
ฉันบอกพ่อไว้เลยนะหากแม้ว่าวันนี้ พ่อบังคับให้ไอพี่ตะวันออกปล้นไม่ได้ฉันไอเสือคนนี้แหละก็จะไม่ออกปล้นตลอดชีวิต
ฮะ
ไอเสือ
ไอ้เสือ
ไม่ปล้นเว้ย
เสือ
มีซ่อง
พ่อ
ไอ้ตะวัน
โจร เจ๊งวะ
ครับพ่อ
มึงทำให้น้องต้องระคายเคืองทำไม
คือ
ฮะ ไอ้แค่เรื่องออกปล้นแค่เนี้ย
พ่อ
มึงทำไม่ได้ แล้วงานการทำเรียบร้อยได้ยัง
งานในซ่องโจรผมทำแล้ว พ่อ
เผลอหายมาล่วงแล้วพ่อ
สภาพเงียบ
กูแค่ถามเฉย
เงียบเงียบสภาพเงียบ
เขาไม่ได้ตีมึงเขาตีเตียง
ๆมึงไม่ได้ยินเหรอ
พ่อผม
กูแค่ถามมึงพ่อแค่ถามลูกพ่อแค่ถามแต่มึงไม่รู้หรอกวันนี้แม่มึงไปเล่นไพ่
ไปออกบ้านแล้วกู
ผมขอพ่อผมไม่ไปนะ
กูบอกให้ไป
ผมกลัวแม่
จะไปหรือไม่ไป
พ่อผมขอผมไม่ไปได้ไหม
เดี๋ยวนี้มึงดื้อ
พ่อไม่เหรอพ่อ
ไอ้ตะวันดื้อเหรอ
พ่อ พ่อผมขอแม่แม่แม่มาแม่แม่
คุณวันนี้ขาวนะครับ
แม่ แม่ แม่ช่วยตะวันด้วยแม่ ช่วยตะวันด้วย
ไม่ต้องกลัวนะลูกนะแม่มาแล้วจะจัดการให้ลูก
พ่อเขาจะบังคับให้